ถุงใต้ตาเนี่ยนะคะ มันก็จะมีสาเหตุอยู่2อย่างที่มีปัญหาเรื่องถุงใต้ตาก็คือน้ำเหลืองค้ำค้างที่มันเป็นของเสียค่ะที่มันตกค้างมันค้ำค้างอยู่กับไขมันที่มันสะสมอยู่อะค่ะบนใบหน้าของคนเราเนี่ยพออายุที่เยอะมากขึ้นเนี่ยไขมันเนี่ยมันจะจากที่มันมีความหนาแน่น มันก็จะไม่หนาแน่นและมันก็จะรวมตัวเป็นกระจุกกระจุกกระจุก ซึ่งตรงใต้ตาของคนเราเนี่ยมันก็จะมีไขมันที่กระจุกอยู่ตรงนี้เหมือนกัน ถ้าสมมติเนี่ยนักเรียนที่มาเรียนในคลาสเรียนของครูอะค่ะครูจะสอนเทคนิคในการรีด เวลารีดไปฟึบเนี่ยมันจะรู้เลยว่าโอ้โหแบบมันเป็นก้อนจริงๆนะมันเก็บได้จริงๆ เพราะฉะนั้นจุดต่อไปนะคะ เราจะมาแก้ปัญหาเรื่องถุงใต้ตากันนะคะ ที่มีถุงใต้ตาคล้ำๆโอเค คราวนี้อย่าลืมค่ะ หยดเดียวพอไม่ต้องเยอะ หยดเดียวพอ จริงๆ ครึ่งหยดก็ได้นี่เยอะเกินไปแล้วเนี่ย <laughs> เยอะเกินทาทาทาข้างบน ดึงตึงนะคะ ทุกครั้งในการนวดต้องดึงตึงก่อน ดึงตึงเสร็จปุ๊บใช้นิ้วมือกด ตรงนี้จะเป็นเบ้าโครงกระดูกตาไหมคะ เบ้าโครงกระดูกตากด 1 2 3 ขยับ 1 2 3 ขยับ
1 2 3 ขยับ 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 1 2 3
มาตรงนี้ช่วงขมับด้วยนะคะ ย้ำนิดนึงนะคะ เพื่อระบายของเสียออก ปึ๊บ ตอนนี้เรากำลังนวดคลายกล้ามเนื้อ 2 สักประมาณ6รอบ 3 4 5 6 6รอบปุ๊บนะคะ แล้วรีดใช้2นิ้วอย่างนี้ก็ได้ กดไปบริเวณเบ้าโครงกระดูกตา เห็นไหมคะ รีดไปขวาไปซ้ายตาม 3 3 4 5 6คนที่มีปัญหาเรื่องถุงใต้ตาท่านี้ช่วยได้นะคะ เวลากดให้กดตรงช่วงบริเวณเบ้าโครงกระดูกตาเท่านั้น อย่ากดแบบว่า อย่ากดเข้าไปในตาอย่างเงี้ย จะอันตรายมาก ให้กดตรงช่วงเบ้าโครงกระดูกตาตรงช่วงนี้นะ ท่านี้เมื่อกี้ ท่าที่เราหมุนแบบเมื่อกี้ มันช่วยเรื่องปัญหาคนที่มีปัญหาเรื่องระหว่าง ริ้วข้างตานะคะ คือรอยตีนกาได้นะ